สวัสดีครับ พอดีมีลูกค้าถามเข้ามานะ เดี๋ยวผมมาตอบคำถามแล้วกันเรื่องของน้ำมัน บี ยี่สิบ กับรถ Mazda สอง ดีเซลนะครับ ว่ามันเติมได้ไหม ซี เอ็กซ์ ห้า พวกนี้นะครับ เดี๋ยวเล่าถึงพื้นฐานตัวน้ำมันก่อนเลยแล้วกัน น้ำมันดีเซลเนี่ยที่มันมีขายอยู่ในท้องตลาดมันจะมีดีเซลธรรมดา ดีเซลพรีเมียมนะครับ แล้วก็ บี สิบ นะครับ ความแตกต่างของคุณภาพน้ำมันดีเซลธรรมดา ดีเซลพรีเมียม แล้วก็ บี สิบ เนี่ยมันต่างกันยังไงนะครับ ส่วนใหญ่นะครับ วันนี้ผมจะไม่พูดศัพท์เทคนิคแล้วกัน แล้วผู้หญิงจะได้เข้าใจได้ด้วย แล้วคนที่ไม่รู้เรื่องรถจะได้เข้าใจได้ด้วย ก็คือดีเซลธรรมดาพรีเมียม บี สิบ เนี่ยโดยพื้นฐานนะครับเข้าใจง่ายๆ คือ base ของน้ำมันเนี่ยมันผมว่านะจากประสบการณ์เนี่ยมันต่างกันที่คุณภาพของน้ำมัน ความสะอาดของน้ำมัน ความ pure ของน้ำมันนะครับก็คือถ้าเป็นดีเซลธรรมดาเนี่ยความสะอาดของน้ำมันก็อาจจะไม่เท่าดีเซล บี สิบ หรือถ้าเป็นดีเซล บี สิบ ก็ความสะอาดของน้ำมันอาจจะไม่เท่าดีเซลพรีเมียมเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของแรงม้านะครับมันก็จะไล่เลี่ยกันไปจากดีเซลธรรมดา บี สิบ ดีเซลพรีเมียมเนี่ยจากที่เคย test บน dyno เนี่ยตั้งแต่ดีเซลธรรมดาจนถึงดีเซลพรีเมียมเนี่ยแรงม้าบางทีอาจจะต่างกันประมาณ ห้าถึงเจ็ด แรงม้านะครับที่ผมเคย test บน dyno แล้วก็เคย test ของแต่ละปั๊มก็มีความต่างกันนะครับจากที่ผม test อันนี้เป็นข้อมูลส่วนตัวนะจากผมก็คือที่ผม test เนี่ยก็จะมีของเชลบางจากนะครับปตทที่ผม test เนี่ยแรงม้าที่ได้เยอะสุดเนี่ยเป็นของบางจากพรีเมียมนะครับแล้วก็มีถ้าถ้าเยอะกว่านั้นอีกเนี่ยก็จะเป็นของตัวน้ำมันดีเซลแม็กซิมาครับแต่ดีเซลแม็กซิมาเนี่ยราคาจะสูงไปก็จะเป็นส่วนของพรีเมียมของแม็กซิมาแต่ว่าอาจจะหาซื้อได้ยากหน่อยนะครับอย่างของแม็กซิมากับของดีเซลพรีเมียมธรรมดาเนี่ยเพิ่มมาประมาณ เก้า แรงม้านะครับที่เคย test บน dyno โอเค พูดถึงเรื่องความสะอาดของน้ำมันดีเซลธรรมดาเนี่ยความสะอาดความ pure ของน้ำมันก็คือคุณภาพของการกลั่นเนี่ยมันอาจจะไม่เท่ากับ บี สิบ หรือพรีเมียมเพราะฉะนั้นความเสียหายหรือว่าผลกระทบที่จะได้รับจากดีเซลธรรมดาถามว่ามีไหมเอาจริงๆนะครับก็จริงๆถ้าใช้งานได้ถ้าเป็นรถดีเซลทั่วไปรถกระบะทั่วไปแต่ในรถยนต์ที่เป็นระบบ Skyactiv เนี่ยถ้ามีตัว ดี พี เอฟ มี Cat อยู่เนี่ยบางทีถ้าเป็นดีเซลธรรมดานะครับมันอาจจะทำให้เกิดตัวเขม่าเยอะแล้วตัว ดี พี เอฟ นะครับหรือ อี จี อาร์ เนี่ยจะทำงานหนักก็ทำให้บางทีไฟ ดี พี เอฟ โชว์บ้างนะครับเขม่าตันเร็วบ้างนะครับอันนี้ก็มาจากคุณภาพของน้ำมันแต่ถ้ายกตัวอย่างอย่าง Mazda สอง Sky นะครับถ้าเป็นถ้าไปเติมตัวพรีเมียมนะครับเขม่าในการเผาไหม้ก็จะน้อยกว่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ดี พี เอฟ ก็จะยืดอายุการใช้งานได้นานกว่านะครับแต่ประเด็นวันนี้ก็คือพูดถึงน้ำมันที่เป็นตัว บี ยี่สิบ มีคนถามเข้ามาเยอะว่า Mazda สอง มันเติมได้ไหม ซี เอ็กซ์ ห้า เติมได้ไหมผมแนะนำอย่างนี้แล้วกันนะครับ บี ยี่สิบ เนี่ยเป็นน้ำมันดีเซลนะครับ base เป็นดีเซลนะครับแล้วผสมไบโอดีเซลเข้าไป ยี่ สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นนะครับตัวน้ำมันมันต่างกับดีเซลธรรมดายังไง ตัวน้ำมันเนี่ยพอมีไบโอดีเซลเข้าไปผสมนะครับหนึ่งเลยก็คือเรื่องของความสะอาดความ pure ของน้ำมันก็จะไม่เท่าตัวดีเซลพรีเมียมนะครับสองก็คือความหนืดของน้ำมัน ความหนืดของน้ำมันในที่นี้ก็คือน้ำมันดีเซลครับมันจะมีความหนืดในตัวนะครับถ้าอย่างอย่างเป็นดีเซลธรรมดาก็จะหนืดหน่อยนะครับ บี ยี่สิบ ก็จะหนืดกว่าดีเอ้ย บี ยี่สิบ เอ้ย บี สิบ ก็จะหนืดกว่าดีเซลธรรมดานิดนึงนะครับแต่ถ้าเป็นพรีเมียมเนี่ยความหนืดของน้ำมันมันจะน้อยนะครับก็คือความ pure ของน้ำมันจะดีกว่าพอมันเป็น บี ยี่สิบ เนี่ยความหนืดของน้ำมันมันจะเยอะกว่าตัวพรีเมียมพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นนะครับสิ่งที่เราจะเจอจากการใช้ บี ยี่สิบ เนี่ยก็คือหนึ่งนะครับตอนเช้าเวลา warm รถนะครับอาจจะมีเสียงปั๊ม common rail ดังกว่าปกตินะครับที่มันดังปกติเพราะว่าอะไรครับดังกว่าปกติเพราะว่าตัว บี ยี่สิบ เนี่ยความหนืดของน้ำมันมันเยอะกว่าเพราะฉะนั้นเวลาปั๊มดูดตอนที่น้ำมันมันยังเย็นอยู่เนี่ยมันจะทำงานหนักกว่าปกตินะครับอาจจะมีเสียงดูดเสียงปั๊มดังอะไรเป็นเรื่องปกติแล้ว บี ยี่สิบ นะครับมันเหมาะกับรถที่มีระบบฮีเตอร์น้ำมันนะครับก็คืออย่างตัว Mazda สอง Skyactiv Diesel เนี่ยมีระบบ heat น้ำมันในตัวก็คือมันจะต้อง warm น้ำมันให้ร้อนระดับหนึ่งเพื่อให้น้ำมันมันเหลวขึ้นนะครับมันถึงจะได้ประสิทธิภาพการเผาไหม้ที่ดีขึ้นสำหรับตัวน้ำมัน บี ยี่สิบ ส่วนตัวน้ำมัน บี ยี่สิบ นะครับผลต่อระบบน้ำมันเนี่ยมันก็จะมีในส่วนของกรองโซล่าที่มันอาจจะตันเร็วกว่าเดิมหน่อยนะครับด้วยคราบต่างๆที่มันจะมาติดตัวกรองด้วยส่วนผสมของน้ำมันนะครับถ้าเราอยากใช้ บี ยี่สิบ นะครับก็ต้องเปลี่ยนกรองโซล่าบ่อยนิดนึงอย่างปกติอาจจะเปลี่ยน สามหมื่น โลนะครับก็มาเปลี่ยนสัก หมื่นห้าพัน นะครับอันนี้ก็จะแก้ปัญหาเรื่องกรองโซล่าตันเร็วไปได้แต่ในรถที่เป็นรถ standard นะครับผมยังไม่แนะนำให้เติม บี ยี่สิบ เพราะว่าระบบ ดี พี เอฟ นะครับที่ Mazda สอง Skyactiv Diesel ทำมาเนี่ยถ้าเราเติม บี ยี่สิบ ไปเนี่ยเรื่องของสเปคน้ำมันมันจะไม่ได้กับตัวระบบเครื่องยนต์นะครับอันนี้ก็ให้ลูกค้าหลีกเลี่ยงถ้าเป็นรถ standard ส่วนถ้าใครอยากเติม บี ยี่สิบ หรือ บี สิบ นะครับแล้วขับใช้งานได้ไม่มีปัญหานะครับผมก็แนะนำนะครับถ้าเป็นที่ร้านผมก็จะทำ step หนึ่งครับ remap อี ซี ยู ปิด อี จี อาร์ นะครับแล้วก็ยกเลิกพวกระบบ ดี พี เอฟ พอเราทำ step นี้ไปเนี่ยก็คือลูกค้าจะเติมน้ำมัน บี ยี่สิบ ได้นะครับทางร้านผมก็จะจูนให้แบบควันไม่ดำนะครับการเผาไหม้แบบปกติสามารถใช้ บี ยี่สิบ ได้ บี สิบ ได้ไม่มีปัญหาเพียงแค่เราเปลี่ยนกรองโซล่าเร็วหน่อยนะครับโอเควันนี้ก็ตอบคำถามลูกค้าประมาณนี้ละกันที่ถามกันเข้ามาเรื่องน้ำมัน บี ยี่สิบ กับรถ Mazda สอง Diesel หรือ ซี เอ็กซ์ ห้า นะครับถ้าใครมีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ไว้เพิ่มได้เลยด้านล่างนะครับส่วนถ้าใครมีปัญหาเรื่องรถนะครับ Mazda หรือรถรุ่นอื่นอยากสอบถามก็อาจจะทักเข้ามาใน inbox ได้หรือว่าคอมเมนต์ด้านล่างนี้เดี๋ยวผมจะมาทำเป็นคลิปวิดีโอตอบให้นะครับโอเคครับสวัสดีครับ